สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟิล์มจอภาพนะครับ หรือว่าฟิล์มโพลาไรซ์ให้กับเครื่อง Gameboy Color นะครับสำหรับเครื่องที่จอย่นนะครับ ฟิล์มจอย่นหรือว่าจอไหม้ เก็บไว้นานนะครับ ก็จะเป็นคราบดำๆแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดู สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือตัวฟิล์มโพลาไรซ์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไขควง3แฉกไว้สำหรับ แกะเครื่อง ตอนที่เราแกะจอออกนะครับ เราจะต้องใช้ตัวแอลกอฮอล์ด้วยในการเช็ดคราบกาวออกนะครับ ก็จะใช้แอลกอฮอล์ 85% นะครับ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผล อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างโมเดล มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ทำการแกะน็อตหลังเครื่องประมาณ 6 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6แล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะใช้ไขควง4แฉก3ตัวนะครับ 1 2 3ทำการแกะสายแพรจอออก แล้วก็เอาเมนบอร์ดออกได้เลยนะครับ จอจะอยู่บริเวณนี้ ต่อไปเราก็ทำการลอกจอออกนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะจอออกก่อน เดี๋ยวเราจะทำการลอกแผ่นฟีล์มโพลาไรซ์ของเดิมออกก่อนนะครับ ที่มันย่นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆเลาะฟิล์มเดิมออก ตอนนี้ก็เอาฟิล์มออกได้แล้วนะครับ สังเกตดูว่า มันจะมีกาวติดอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดกาวออกก่อนด้วยแอลกอฮอล์ 85% นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แอลกอฮอล์ที่ล้างโมเดลนะครับ อาจจะตั้งแอลกอฮอล์ไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้กาวมันละลาย พยายามค่อยๆเช็ดนะครับ ให้คราบกาวออกให้หมดเลย ตอนนี้เราก็ได้ลอกจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวคราบกาวก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ พยายามทำให้สะอาดที่สุด แล้วก็ไม่มีรอยฝุ่นต่างๆนะครับ ตอนนี้เป็นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฟิล์มโพลาไรซ์มาทาบดูนะครับว่าภาพเป็นยังไงบ้าง ตัวฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ มันจะมีตัวฟิล์มอยู่ตรงกลาง จะมีกาวอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกันรอย เดี๋ยวเรามาต่อตัวจอภาพนะครับ เข้ากับตัวเมนบอร์ดของเครื่องเกมก่อน ทำการล็อกสายแพรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากรอบหลังของจอนะครับ มาเสียบไว้ก่อนเพื่อที่จะเสียบถ่านเปิดเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเทสว่าภาพออกจอถูกต้องหรือเปล่า ให้เปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราลองทาบดูนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัด เพราะว่ามันจะมีฟิล์มในส่วนของกันรอย แล้วก็ในฝั่งของกาวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากรรไกรนะครับ มาตัดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ากรณีที่มันไม่มีกาวแล้วก็ไม่มีกันรอย เราสามารถที่จะดูภาพแบบชัด มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งกาวนะครับ สังเกตดูมันจะมีกาวอยู่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกันรอยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาทาบดูนะครับ สังเกตดูว่าภาพมันจะชัดขึ้นเยอะนะครับ ให้เราลองตั้งมุมดูนะครับว่าหันฝั่งไหนภาพชัดที่สุด อันนี้ก็วางตรงแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูว่าคำว่าเกมบอยนะครับ ชัดเจนเลย หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าต้องวางแนวไหนก็ทำการ วัดขนาดของจอภาพนะครับ แล้วก็ตัดเท่ากับขนาดของจอ เราก็จะได้ตัวฟิล์มกันรอยนะครับ เท่ากับขนาดของหน้าจอพอดีตามที่เราได้ตัดไว้ เดี๋ยวเราจะวางแนวนี้นะครับ ที่เราได้วัดมา ก่อนจะติดฟิล์มก็ ระวัง ฝุ่นนะครับ พวกฝุ่นพวกคราบเหมือนกับการติดกันรอยเลยนะครับ พยายามอย่าให้เป็นฟองอากาศหรือว่าเป็น ฝุ่น เดี๋ยวเราจะแกะด้านฝั่งกาวออกก่อนนะครับ ลองทาบเล่นๆดูก่อนนะครับ สังเกตดูว่าภาพก็ สวยแล้วนะครับ ค่อยๆทำนะครับ อย่าให้เป็นฟองอากาศ อันนี้ทำยากหน่อยนะครับ ทำไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ก็เป็น <laughs> ลูกน้ำหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรถือว่าทำให้ดูนะครับ ก็พยายามติดมาติดกันรอยนะครับ แล้วก็ เอาฟิล์มกันรอยออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ภาพชัดขึ้น นี่นะครับ ถ้าโอเคแล้วนะครับ ก็ประกอบจอหน้าได้เลย ไหนๆแกะแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดตรงพวกปุ่มกดใช้แอลกอฮอล์เช็ดได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพก็สวยเหมือนเดิม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ